สวัสดีครับพบเจอกับผมครับกับเซียนตัวใหญ่ นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ได้รูปหล่อไปอีกองค์หนึ่ง นะครับ เป็น หลวงพ่อเงิน นะครับเป็นหลวงพ่อเงินเอกลักษณ์หูกางอย่างนี้นะฮะนะครับเอกลักษณ์หูกางอย่างเงี้ย นะครับแน่นอนฮะต้องตีลงทางวัดห้วยเขน ห้วยเขนพิมพ์เล็กนะครับหูกาง นะครับก็จะชอบเรียกกันนะครับว่าพิมพ์หน้าหนูหูกาง นะครับ วัดห้วยเขนก็เป็นวัดที่ หลวงพ่อเงินท่านก็ปลุกเสกให้เนี่ยแหละครับนะครับก็ถือว่าเล่นหามีราคานะ นะครับก็ถือว่าเล่นหามีราคาเป็นพวกโซนเอ่อเนื้อทองผสม นะครับเป็นพวก เอ่อเนื้อทองผสม นะครับพิมพ์เขาก็จะเป็นเอกลักษณ์ของเขานะห้วยเขนเนี่ย พวกนี้สวยนะครับ นะครับกระแสโลหะ นะครับพวกเอ่อธรรมชาติความเก่า นะฮะ เป็นภาพที่ดูแล้วมันดี นะครับดูแล้วมัน นะครับ ก้นฮะการตะไบหยาบ นะครับแต่ก่อนเวลาเขาตะไบเขาจะตะไบหยาบนี้นะครับ นะครับตะไบเรียบดี นะครับ ตรงนี้เป็นออกห้วยเขน นะครับห้วยเขนกับบางคลานเอกลักษณ์เขาก็จะคนละอย่างกัน นะครับเอกลักษณ์ก็จะคนละอย่างกันแต่พวกโซนพวกเนื้อผ้าพวกธรรมชาติความเก่าก็ ดูเหมือนเหมือนกันนี่แหละนะครับเพราะพระสร้างก็อายุพอๆกัน นะครับพระสร้างก็อายุพอๆกัน นะครับห่างกันก็ไม่เท่าไหร่หรอกห่างกันก็ไม่กี่ปีหรอกนะครับฉะนั้นก็ตีโซนอายุพอกันหลวงพ่อเงินปลุกเสกเหมือนกัน นะครับหลวงพ่อเงินปลุกเสกเหมือนกันพิมพ์เอกลักษณ์เขาก็จะเป็นพิมพ์ประมาณนี้ นะครับพิมพ์พิมพ์เล็ก พิมพ์เล็กหูกาง นะครับหรือถ้าพูดกันง่ายๆก็ติดปากก็หน้าหนูหูกาง นะครับ สวยดีนะพระนะครับเป็นเนื้อทองผสม นะครับอ่ะคลิปนี้ก็เอา เอ่อ รูปหล่อพ่อเงินนะครับวัดห้วยเขนมาให้ชม นะครับ จังหวัดพิจิตรนะครับหลวงพ่อเงินหลวงพ่อเงินบางคลานนะครับปลุกเสก นะครับออกวัดห้วยเขนนะอาจจะคลิปหน้าเจอผมใหม่นะครับมีอะไรเดี๋ยวถ่ายชมอีกทีหนึ่ง นะครับคลิปนี้ลาไปก่อน ก็ฝากติดตาม ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ นะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับสวัสดีครับ